เดินทางมาถึงบทสรุปส่งท้ายของละครเรื่องแม่โขงกันแล้วนะคะ แม้จะกลับมารีรันอีกครั้งแต่ความสนุกความเข้มข้นยังจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ จะได้เห็นการปะทะต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพญานาคสุโภคะกับเหล่าคนชั่ว งานนี้หนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องอย่างเจด้า ศรัณย่าไม่พลาดที่จะฝากมาเชิญชวนแฟนๆให้ติดตามตอนจบในคืนนี้ แม้จะกลับมาดูอีกรอบเจ้าตัวบอกว่าก็ยังลุ้นและสนุกตามได้ทุกเบรกเลยค่ะ
คืนนี้ค่ะแม่โขงตอนจบแล้ว อยากให้ทุกคนติดตามเข้มข้นที่สุดเข้มข้นกว่านี้ไม่ได้แล้ว คือแบบ คือมีทั้งความมันมีครบรสแบบว่า ดูเถอะเพราะว่าเป็นตอนที่เจด้ารู้สึกว่าเป็นหนึ่งในตอนที่เจชอบที่สุดก็คือตอนจบนี่แหละค่ะเป็นละครที่ต่อให้กลับมารีรันก็ยังรู้สึกตื่นเต้น บางครั้งอาจจะทิ้งช่วงไปแล้ว บางครั้งเรายังจำไม่ได้ มาดูอีกเราก็ยังแบบว้าวอยู่เราก็ยังรู้สึกแบบสนุกคือทำให้รู้เลยว่าแบบพวกเราเต็มที่แล้วก็เหนื่อยกันมากพี่เวอร์นักแสดงพี่ๆทีมงานทุกคนเต็มที่มากจนมันออกมาเป็นผลงานที่พวกเราทุกคนภูมิใจค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรีรันแต่รับรองว่ายังมันยังสนุกครบรสเหมือนเดิมห้ามพลาดนะคะ แม่โขงตอนสุดท้ายคืนนี้ค่ะ
หลังจบเส้นทางบันเทิงรอชมเลยนะคะ แม่โขงตอนจบ และเตรียมปลุกไฟแค้นสู่แผนการทวงคืนบทใหม่กับ 3 ละครสุดแซ่บกันต่อในตอนใหม่วันเสาร์ที่ 11 มกราคมกับละครเล่ร้ายเกมลวง วันจันทร์ที่ 13 มกราคมละครไฟน้ำค้างและวันพุธที่ 15 มกราคมละครเล่มยุรา แล้วมาเดินเกมใหม่แบบจัดหนักจัดเต็มพร้อมกันค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ